สรุปยอดเงินรางวัล ลูกยางสาวไทย จบศึกเนชั่นลีก 2025 หลังแข่งครบ 3 สัปดาห์ จบภารกิจการแข่งขันครบทั้ง 3 สัปดาห์สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 โดยนักตบลูกยางสาวไทยทำผลงานชนะเพียงแค่ 1 เกม และแพ้ไปมากถึง 11 นัดเก็บมาได้ 6 คะแนนรั้งอันดับ 17 ของตารางรอดพ้นการตกชั้นไปได้แบบหวุดหวิด ซึ่งจากเงื่อนไขของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ที่จะมีการมอบเงินรางวัลให้กับทีมชนะในรอบแรกจะได้ 9,500 เหรียญสหรัฐประมาณ 310,000 บาท และทีมแพ้จะได้รับ 4,250 เหรียญสหรัฐประมาณ 138,000 บาท วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเงินรางวัลเนชั่นลีก 2025 ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่คว้าชัย 1 เกม จะได้เงิน 9,500 เหรียญสหรัฐประมาณ 310,000 บาท บวกกับความพ่ายแพ้ 11 นัด จะได้เงิน 46,750 เหรียญสหรัฐประมาณ 1.5 ล้านบาท รวมเป็นเงิน 56,250 เหรียญสหรัฐประมาณ 1.8 ล้านบาท สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันศึกลูกยางหญิง 4 วีลีกครั้งที่ 5 ปี 2025 สัปดาห์ที่ 1 ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคม อ่านเพิ่มเติม คะแนนสำคัญ กางกฎ FIVB จังหวะชี้ชะตา สาวไทย เก็บ 1 แต้มจากแคนาดา สายไหนหนักกว่า ประกบคู่รอบ 8 ทีมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 อยู่ตรงไหน อันดับล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังจบศึกเนชั่นลีก 2025 ไม่ต้องตกชั้น ตารางคะแนน สาวไทย ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025